พี่น้องเอ๋ยใจประสงค์สร้างกลางดงกะว่าทง ใจขี้คร้านกลางบ้านกะว่าดง อีสานออนซอนโดยสาวน้ำยืน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้สาวน้ำยืนสิพาพี่น้อง มาเบิงสวนเกษตรผสมผสาน รอบบ้านหลังบ้าน มีไปเบิดซุอย่างซุแนวพี่น้องคะนี่ไม้ดอกไม้ประดับก็มีค่ะบอนสีก็มีพี่น้อง <laughs> มีหลากหลายเลยนะคะ เดี๋ยวสิพาเข้าไป เว้าจากับ เจ้าของบ้านท่านเจ้าของบ้านนะคะ ตอนนี้ให้พี่น้องชม ความงามก่อนจักหน่อยหนึ่งรอบๆบ้าน เพิ่นเฮ็ดดีดีพี่น้อง มีซุอย่าง <laughs> ปลูกหลากหลาย ปลูกหลากหลายสวยงาม กุหลาบก็มีค่ะ จ้ะ เฮ็ดดีหลาย เดี๋ยวเขามาพ้อกันกับเจ้าของบ้านนะคะ พี่น้องค่ะท่านเจ้าของบ้าน
จ้า
สวัสดีค่ะพี่คะคุณพี่หยังนะคะ
สวัสดีค่ะ จ้า คุณแม่ต๋อยจ้า
เอิ้นแม่ต๋อยเฮาเอิ้นเพิ่นคุณพี่เพิ่นแทนเจ้าของว่าแม่ต๋อย
จ้า ฮะ
<laughs> แม่ต๋อยเนาะอยู่บ้าน
อยู่บ้านนาโพจ้ะ
หยังคะนี่ บ้านนาโพ
บ้านนาโพน้อยตำบลนาโพอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลจ้ะ
อ๋อจากขึ้นกับพิบูลมังสาหาร
จ้าเขตพิบูล
บ้านนาโพตำบลนาโพ
จ้า จ้า
อ๋อจ้ะจังหวัดอุบลราชธานีแม่ต๋อยเฮ็ดหยังแหน่คะในบ้าน
จ้า อ๋อหลายอย่างอยู่จ้ะ
จ้ะมีอย่างเช่น
อย่างเช่นอย่างปูจ้ะปูเพิ่งจะมาเลี้ยงได้2 อาทิตย์นะจ้ะ
ปูนานี่บ่คะ
ปูนาจ้ะมันเป็น
จ้ะ
ใส่ละเพิ่นอยู่ใส่ละ
นั่นเด้
ว้าโชว์ตัวหน่อย
โอ้ เลี้ยงได้2 อาทิตย์ที่บ่คะ
เพิ่งจะไปเอามา2 อาทิตย์จ้ะ
อุ้ยพี่น้อง
อันนี้
คืองามแท้ปูนาพันธุ์หยังคะ
พันธุ์พระเทพกับพันธุ์กำแพงจ้ะ
ค่ะ
มี2 พันธุ์
ซื้อมา
ซื้อมาจ้ะ
จังใดคะนี่เขาเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แม่นบ่คะ
ซื้อมา พ่อพันธุ์แม่พันธุ์จ้ะ
เขาเจ้าขายจังใดคะ
เขาเจ้าขายคู่ละ50 บาท
โอ้ ครู
ซื้อมา50คู่ค่ะ
เป็นเลี้ยงวงบ่อซีเมนต์เนาะ
จ้าเลี้ยงบ่อซีเมนต์อันนี้ก็คือเพิ่งทดลองคือกันเพิ่งหัดจ้า
บ่อปูน บ่ใส่ดินบ่คะในนี่
<laughs> บ่ใส่จ้ะ
เลี้ยงแบบนี้เลย
เลี้ยงแบบนี้เลย
เอากระเบื้องให้เขาส้นอยู่
จ้ะ จ้ะ
อ๋อค่ะ
แล้วไปเบิ่งบ่อใหญ่จ้ะมันจะมีบ่อใหญ่ทางนั้นอีก
จ้ะ ทางนั้นล่ะคะเป็นหยัง
ทางนั้นก็ มีปลาดุกน้อยๆเล็กๆน้องเพิ่นเอาไว้ซื้อ
อ๋อจ้ะจ้ะจ้ะ
นี่ตัวนี้มันสิหลายอยู่นี่
เดี๋ยวนะ อ๋อนี่เป็นหยังคะ
อันนี้ก็ปูคือกันจ้ะ
ค่ะนี่ก็เพิ่งซื้อมาบ่คะหรือจั่งใด
ค่ะรุ่นเดียวกันพอดีแยกออกไป
อ๋อค่ะค่ะ
เพิ่นอันนี้หลายผวดแยกออกไปกันเลย
ค่ะ ค่ะ โอ
เอาถือไว้เนี่ยเอาว้านึกว่าลูกจะคล้องว่ะนี่
้ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังค่ะ
โทษทีโทษทีอ่ะ
จ้าจ้าโอ
เดี๋ยว้เนาะโชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวหน่อยลูก
โชว์ตัวหน่อยลูก อีตัวใหญ่
อยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ย
ว้าวพี่น้อง
นะ
งามแฮง
ตอนนี้เพิ่นกำลังเริ่มผสมพันธุ์กันจ้ะ
ค่ะ เขาไข่ยังค่ะ
ยังค่ะ
เขาจะเป็นโตได้เนาะอยู่ท้องเขาแม่นบ่คะ
แม่นจ้ะอยู่ใต้มันจะเป็นอยู่ในกระดองบ่กล้าจับคือกัน
อ๋ออ๋ออ๋อ จ้ะอุ้ยแบบงามเลยค่ะพี่น้องคะ สวยมากสวยมากโทษนะคะซื้อมาแต่ไสนะคะ
ซื้อมาแต่ อำเภออีหยังวะ <laughs> ม่วง30
โอ้อำเภอม่วง30
ม่วง30 จ้ะ
เพิ่นมีฟาร์มใหญ่บ่คะ
จ้ะ
อ๋อไปซื้ออยู่หั่น
ไปซื้ออยู่ฟาร์มเพิ่น
คู่ละ
คู่ละ50 บาท
50 บาท
ต้อง50คู่ขึ้นไป
อ๋อต้องซื้อ50คู่ขึ้นไปจั่งได้ราคานี้
ใช่ แม่น
ถ้าซื้อน้อยกว่านั้นล่ะคะ
ซื้อน้อยกว่านั้นเพิ่นขายคู่ละ70
อ๋อ50คู่ขึ้นไปจั่งให้คู่ละ 50
ให้ จ้ะ
เอามาลองเบิ่ง
จ้ะเพิ่นก็แถมมาอยู่10คู่จ้ะ
โอ้
ฮะกันตาย
ใจดีมีแถมใจดีมีแถมโอ้ยอยากมีโอกาสไปฟาร์มเพิ่นเด้เนาะ
<laughs> จ้ะ เพิ่นดี เดี๋ยวสิไปมื้อหน้าสิพาไป
จ้ะ จ้ะเรามีหยังอีกคะในส่วนนั้น
อันนี้อยู่นี่มีปลาดุกจ้ะ
จ้ะปลาดุก
ปลาดุกโอ้บ่เอาอาหารปลามาดิ
ใหญ่แล้วบ่คะ อ๋อ
เอาอาหารปลามาโชว์หน่อย
จ้ะเลี้ยงหลายบ่คะปลาดุกในนี่
ปลาดุกนี่ ประมาณ200กว่าตัวจ้ะ
200กว่าโตใหญ่แล้วบ่คะ
มันกำลังสิใหญ่กำลังจะกินอาหารรุ่น2แล้ว
จักเดือนคะนี่
ตอนนี้เพิ่งจะได้เดือนกว่าจ้ะ
จ้ะเอาว่านเบิ่งค่ะ
เพราะท่าน2 เดือนเลย
<laughs> มาบ่น้อ
<laughs> มา
บ่แม่นอิ่มแล้วบ่
มอนอิ่มแล้วบ่น้อ
สงสัยจะอิ่มแล้วพี่น้อง
บ่กล้าบ่กล้าออกกล่องบ่
น่าจะอิ่มแล้ว เออเขาอิ่มเด้นี่
อิ่มแล้ว
จ้ะ
บ่ให้อาหารเที่ยงมันหรือยังเนาะสงสัยให้อาหารเที่ยงไปแล้ว
โอ้ ให้กินเช้าเที่ยงแลงเลยบ่คะ
แม่นจ้ะ
<laughs> ว่าแม่นคนพี่น้องเอาบ่เห็นเพิ่นดอกเพิ่น
บ่เห็นดอกคนตาย
อยากอาย กินอิ่มนี่แหล้วเนาะ
<laughs> กินอิ่มแล้ว
ปกติเห็นเขาเจ้าให้แค่เช้าแลง
โอ้ยไข่มันสิยุ่มยิ้มยุ่มยิ้มจากเพิ่น
เออนี่เช้าเที่ยงแลง
ไปซื้อมาเพิ่นว่าจังสั่นก็เลยเอาจังสั่น
จ้ะ เช้าเที่ยงแลงเลยขุนเต็มที่
อันนี้เพิ่
นี่ไงปลา
นกินดุแน่นี่อัน
ปลาหยังคะ
ปลาหมอจ้ะ
อ๋อปลาหมอปลาเข็ง
ปลาเข็งบ้านเฮา
จ้ะ จักโตคะในบ่อนี่
ตัวนี้ก็ 300คือ200กว่าตัว
200กว่าโต
จ้ะเกือบ300อันน่ะ
เป็นอันนั้นเนาะค่ะเนาะเป็น บ่อซีเมนต์
บ่ซีเมนต์จ้ะแต่เอาพยางปู
แล้วเอาพยาง ห้องพยางปูค่ะ
จ้ะ
ใส่น้ำเลิกปานใดคะนี่
ประมาณเครื่องแข้งน่ะจ้ะ
อ๋อ
เกือบถึงหัวเข่าเนี่ยประมาณนี้
บ่อนี่กว้างยาวปานใดเนาะค่ะนี่
โอ้บ่ได้วาดเด้อ <laughs> ประมาณนี้ล่ะจ้ะ
ประมาณ5 เมตร6 เมตรได้เนาะ 6 เมตรคูณ2 เมตรได้มั้ง
ประมาณนั้นล่ะจ้ะ
ประมาณนั้นเนาะ
จ้ะ
<laughs> จักโตนะคะปลาเข็ง
เกือบ200เกือบ300 จ้ะ
เกือบ 300ลงไปจักเดือนเหรอคะ
จ้ะ ลงไป2 เดือนลงพร้อมๆกันล่ะกับปลาดุก
อ๋อค่ะ
ประมาณ2 เดือน
ดีเลยค่ะพี่น้องกำลังเลี้ยงเห็นบอกว่าเพิ่งขึ้นมาเลี้ยงบ่คะหรือจั่งใด
จ้ะ จ้ามาอยู่บ้านได้3 เดือนแล้ว
อ๋อก็เลยมาเฮ็ดเกษตรผสมผสานแบบนี้
จ้า
จ้ะแต่กี้ทำงานอยู่
อยู่ไอ้นนทบุรีจ้ะ
อ๋อจ้ะๆหลบภัยโควิดมาบ้านเราเนาะ
รถไฟโควิดจ้ะ
<laughs> หลบภัยโควิดมาบ้านเรา กำลังเฮ็ดหยังน้อบัดสิว่าในขณะที่เรากำลังเบิ่งปลาพี่น้องอีกส่วนหนึ่งค่ะเพิ่นกำลังม้างป่าข่าเด้อค่ะเด้อ ญ้อนพี่น้องนั่นล่ะค่ะให้สาวน้ำยืนตามหาข่าให้ก็เลยนี่มาขอแบ่งกับเอื้อยเพิ่นอยู่บ้านนาโพธิ์นะคะค่ะก็เลยกำลังให้เพิ่น ขุดข่าให้อยู่เด้อพี่น้องเอ๋ยผู้ใดสั่งมาตอนนี้ก็มาเบิ่งสวนเกษตรหลังบ้านเพิ่นก่อนนะคะ
เดินชมสวนไปนำ
มีปลาหยังคะในสวนนี้
อันนี้ก็คือปลาทับทิมจ้ะ
อ๋อปลาทับทิม
เพิ่นเหลือเท่านี้ละเอามาหลายอยู่เพิ่นหังบ่เหลือเพิ่นตาย
เพิ่นเหลือเท่านี้ว่าซั่น
เหลือแค่นี้เนี่ย
ตายเกิดจากหยังค่ะ
จักเอามาใหม่ๆมันก็ตายแบบว่าคล้ายๆนอกน้ำหรือว่าเขาเปลี่ยนที่อยู่ใหม่สินะ
นอกน้ำบ่ อ๋อเอามาหลายบ่คะตอนเอามา
เอามา200กว่าตัว
อ๋อค่ะ
เหลือแค่นี้
ว้ายพี่น้องเหลือพอ50บ่ล่ะนี่เหรอ <laughs> จ้ะ
พ่อบูบูนี่
อาจจะน้ำใหม่เนาะ
จ้า
จ้ะเปลี่ยนที่
จ้า
จ้ะอ๋อนะคะ
อ้าวเบิ่งเพิ่นดูเพิ่นอยู่จังใดตรงนี้
จ้ะอิหยังคะตรงนี้
ตรงนี้คือกบจ้ะ
กบ <laughs> มี
ว้ายคือหงายท้องแล้วลูกโอ้ยว่าแม่นงูบ่กินหรืออีหยังนั่น
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่เหรอบ่คะ
บ่ท่านใหญ่ปานใดอุ้ย
ไส งูบ่อยู่ไส งูลักเข้าบ่ ไสคะเห็นอยู่บ่ ขายบอนสี 20,000
คุณอาลาน้องสาวขายบอนสีได้ 20,000
โอ้ยพี่น้องเอ๋ยขายบอนสี20,000ว่าซั่นเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเด้อเพิ่นขายพันธุ์ใด
เพิ่นเป็นหยังล่ะนี่หือเพิ่นเป็นหยังนี่เพิ่นคือดิ้น
หงเหินติบ่
หงเหิน
ไสอยู่ไสเพิ่นดิ้นไส
เพิ่นดิ้นอยู่
อ๋อ
มือซิดูซิมีไหมในนี้
ไปเบิดแล้วลงน้ำเบิดแล้ว
ว้ายลงน้ำเบิดแล้วอีหลี
<laughs> กบจักเดือนเหรอคะ
กบนี่ได้เดือนเดียวเอง
อ๋อซื้อตัวน้อยมาบ่คะ
ซื้อตัวใหญ่ตัวใหญ่ประมาณตัวละ2 บาทนะจ๊ะ
ตัวละ2 บาทมา
จ้ะโอ้ย
หนีลงน้ำเบิด
เพิ่นลงน้ำเบิดอีหลีตัวนี้
ตื่นผู้ถางป่าค่ะ
สงสัยตื่นปลาคาคือ
ตื่นเสียงตัดใบค่ะ
ตื่นเสียงตัดคา
<laughs> ลงน้ำเบิดอีหลีพี่น้อง
ลงอีหลีลงเบิดแล้ว
บ่เป็นหยังก็อยู่ในน้ำนี่ค่ะ
บ่เห็นจ่อย
ก็จะมีปูผ้ายางให้เขาเนาะ
จ้า
แล้วก็เฮ็ดพื้นดินค่ะ ศัตรูก็คือสิห่วงแต่งูเนาะ
แม่นอีหยังนี่จังว่าตัวนี้ เดี๋
ไสยังบ่ทันเห็นนำอยู่ค่ะ
ยวหาแนวเคลียร์ก่อน
บ่ทันเห็นนำอยู่
นี่แม่
ไส บ่แม่นเดะ
นี่แม่เพิ่นเป็นหยัง
โอ้เพิ่นดิ้นแนวๆอยู่น่ะมีหยังกัดเพิ่นบ่
บ่มี
ตั้งหงายท้อง
ตั้งง่ายท้อง <laughs>
บ่มีจ้ะ ตั้งหงายท้องอ๋อจ้ะจ้ะจ้ะแล้วในส่วนข่านี่ล่ะคะ
เอา
ข่านี่เป็นข่าเกษตรแดงใหญ่เนาะค่ะเนาะ
จ้า
จ้ะ เอามาปลูกตั้งแต่ตอนใดคะนี่
เอามาปลูกเดือนเมษาปีที่แล้ว
ค่ะ
ปีก่อนนี่นะเพราะว่าได้ปีกว่าแล้วตอนนี้
จ้ะจ้ะ จ้ะ ปลูก
ถ้า
จ้ะ
ปีกว่าน้ำมันเนาะ
จ้ะปลูกจักก่อคะนี่ ทั้งเบิด
ทั้งเบิดก็ประมาณ100 กอนี่แหละ
ค่ะ เอาซื้อพันธุ์มาแต่ไสคะ
ซื้อพันธุ์มาแต่นาเยียจ้ะ
นาเยีย
จ้ะ
อันลง100กอนี่เราซื้อพันธุ์มาหลายบ่คะ
ซื้อมากับไปเหมาสวนเข้ามาละจ้ะ 8,000
โอ้เหมามา 8,000
จ้ะ
เอามาปลูกนี่นะได้100กอ
แมนกับแบ่งน้องแบ่งเอื้อยไปนำแน่
อ๋อแบ่งคนอื่นไปปลูกนำ
จ้า
อ๋ออ๋อ
แต่เป็นหลักใหญ่ก็คืออยู่นี่
จ้ะจ้ะมื้อนี้ก็มาขอแบ่งเพิ่นให้พี่น้องเด้อค่ะพี่น้องเด้อ <laughs> แบ่งเพิ่นให้พี่น้อง
<laughs> แบ่งกันแบ่งกัน
จ้ะจ้ะอันได้สับหน่อเขาขายบ่คะนี่
บ่ได้ซับจ้ะ
บ่ได้สับเลย
จ้ะ
แต่ว่ามีการตัดแต่งไอ้ทรง
ตัดแต่ง ต้นแก่
อ๋อต้นแก่ออก
มันออก ต้นที่มันเป็นดอกก็ตัดออก
อ๋อค่ะค่ะค่ะ ปลูกนี่ใส่ปุ๋ยใส่หยังคะนี่
ใส่ขี้งัวจ้ะ
ใส่แต่ขี้งัว
จ้ะ
ค่ะ
อินทรีย์อย่างเดียว
ผู้ใดใส่ให้ของว่าบ่ได้อยู่บ้าน
นั่นเด้น้องชายใส่ <laughs> คนสวน
น้องชายเป็นคนดูแลบ่คะ
<laughs> คนสวน จ้าน้องชายคนดูแล
อ๋อค่ะผู้กำลังขุดให้อยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อค่ะนี่ล่ะมื้อนี้
น่ะ <laughs> นี่แหละเจ้าของสวนคาเสียสง่าสวนคาหน้าโพ
โอ้ เสี่ยสง่าบ่สวนข่านาโพพี่น้องมื้อนี้บุกนาโพค่ะ
จ้า
เอาข่าไปให้พี่น้องที่สั่งจองไว้นะคะค่ะก็มาเอานำแม่ต๋อยนี่ล่ะเนาะ
จ้า
ไสบางหันเพิ่นพากันเว้าว่าบอนสีบ่
ใส่ละน้ำมัน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จำเสียงได้แต่จำชื่อไม่ค่อยได้
สาวน้ำย
จ้านาน
ืนค่ะจำเสียงได้ใส่ผู้ใดขายบอนสี20,000
นั่นเพิ่นจำกันได้
นี่แหละค่ะ
นั่นแหละ
บ่ใส่เบิ่งพาไปเบิ่งพันธุ์เนี่ยพันธุ์แบบใด 20,000
ไปพายเบิ่งของข่อยนั่น
ของท่านของพี่สาวก็มีอยู่
ค่ะ
ไปพาเพิ่นได้เบิ่ง
อ๋อจ้าจ้าจ้าไปเบิ่งพันธุ์หยังนะคะ
หงเหินค่ะ
หงเหิน
ค่ะหงเหิน
ค่ะ หงเหิน
อันนี้เป็นบอนเทพๆด้วยบอนไทย
ค่ะ
เทพ
แท้หายากเลยค่ะ
อ๋อได้มาแต่ไสคะที่แรกนี่
อันนี้ดั้งเดิมค่ะ สมบัติแม่ค่ะ
สมบัติแม่
เพิ่นพาปลูกมาแต่ดนๆเพิ่นเป็นคน
อ๋อ
ฮักต้นไม้
เพิ่นเป็นคนมักต้นไม้
ยายจ้ะก็ปลูกมาเลี้ยงมาแต่กี้ก็เลี้ยงคู่กันพาเราเฮ็ดก็ม่วนเดี๋ยวนี้เราบ่อยู่นำและละ
ค่ะ ค่ะ อ๋อหงเหินเนาะ
จ้ะ
ตัวนี้ก็ไปขุดมาแต่สวนห่างเรา
แล้ว โอ้ไปขุดมาแต่สวนห่างเดี๋ยวบัดตานี้ที่ว่าขาย มื้อวานบ่คะ
ค่ะ
ขายไปทางใดคะ
ขายไปจันทบุรีค่ะ
งามกว่าต้นนี้บ่คะ
งามค่ะ มันจะมีประมาณว่า8ต้น8กอ
โอ
แล้วก็ไอ้ใบเพิ่นนี่จะอยู่34ใบ
้ โอ้มี34ใบ
จ้ะกับใบน้อยใบเล็กอีกกะหลอดอีก
ขายไป ในราคา
บักใหญ่เลยค่ะ สูงประมาณ
ขายไปในราคา
20,000 บาทค่ะ
20,000 บาทพี่น้อง ต้นนี้ก็ต้องเลี้ยงให้เขาแตกแบบนั้นแม่นบ่
ค่ะ
จ้าจะเลี้ยงไว้ก่อน
อันนี้แต่ลูกน้อยๆอยู่ประมาณนี้ก็ 500แล้วค่ะเนี่ย
อ๋อจ้ะ จ้ะ แม่นบ่คะ
จ้ะ
พันธุ์นี้นะ
จ้ะ
เขาเอิ้นหงเหิน
จ้ะหงเหิน
หงเหิน
500เด้นี่พี่น้องเอาผู้ใดสิเอากับฟ้าว
อุ้ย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 อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งว่า
ทักมา
ขอเก็บไว้
อย่า
ขอ
ก่อนค่ะ
เพิ่งว่า
เก็บไว้ก่อนเนาะขอเก็บไว้ก่อนเนาะ
เก็บไว้ก่อนค่ะ
แล้วเขายังมีหยังอีกบ่คะในบ่อน่ะ หรือบ่ได้อันนี้
บ่อนี่จะเป็นบ่อเลี้ยงแหนแดงบ่ตักขึ้นเบิดแล้วบ่แม่นบ่
อ๋อมาเบิ่งแหนแดงก็ได้
เอาลงแล้วแหนแดงจ้ะ
แหนแดงเลี้ยงแหนแดงนำ
เลี้ยงแหนแดงนำ
ได้เลี้ยงขายบ่คะหรือจั่งใด
ก็เลี้ยงให้ไก่ ให้ปูให้ปลามันเป็นอาหารไก่อาหารปูอาหารปลาได้
อ๋อเลี้ยงไว้ให้ไก่ไก่
จ้ะ
ขายก็ไปขาย
หยังคะ
คันมันมีหลายก็ขาย
ค่ะไก่หยังที่เราเลี้ยง
ไก่ไข่จ้ะ
ค่ะมีไก่พันธุ์ไข่นำ
มีจ้ะเดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง
อ๋อเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอันนี้แหนแดง
จ้ะ
ถ้าแม่นขายนี่เราเลี้ยงขายจั่งใดคะบัดนี้
อยู่โลละ100ค่ะ
อ๋อ
ขยายขึ้นสั้น
ให้มันขึ้นสั้น
อ๋อ
เต็ม
ขึ้นสั้นเต็มขยายพร้อม
ขยายขึ้นสั้นเต็มเขาก็สอนไปขาย
อ๋อ ตอนนี้เขาเป็นแบบนี้คือเขาออกเหลืองๆมันเป็นหยังคะ
มันแดดจ้ะ
มันแดด
โดนแดด
ถูกแดดแม่นบ่คะ
จ้ะ
หรือเขาแก่แล้วบ่คะ
อันนี้แก่แล้วพร้อมขยายพันธุ์แล้ว
ถ้ามันแก่แล้วมันก็ออกเหลืองๆแน่ถึกแดดมันก็จะ
อ๋อ
อันนี้พร้อมขยายพันธุ์แล้ว
เป็นสีแดงๆแน่
ค่ะ
เพราะว่า เราบ่ได้ขยายอีกเราตักมาให้แต่ไก่อะนะ
อ๋อตักไปให้แต่ไก่ถ้าสมมุติว่าขยายนี่เราจะเฮ็ดจั่งใดสมมุติว่านี่เราบ่อหนึ่งเนี่ย บ่อนี่สิประมาณ จักเมตรหือ <laughs> จักเมตรหือว่าซั้น
บ่นี่3 4 5 เมตร
5 เมตรหรือ7เมตรได้บ่
5 เมตรประมาณ5 เมตร
5 เมตร 5เมตรคูณ2เมตร
จ้ะคูณ 2
ประมาณนั้นประมาณนั้นนะคะ นี่เราใส่ แหนแดงลงไปจักกิโลคะในบ่อหนึ่งเนี่ยค่ะ
ใส่2 โลบ่หรือ 3 โล 2-3
2 โล 2 โล
ใส่
โลนี่บ่
2-3 กิโล
ใส่2 โล
เพราะว่าเราต้องการให้มันแตกเร็ว
ใส่2 โลมันสิแตกเร็ว
อ๋อ แล้ว เราเอาอิหยังลงไปให้เขากินคะ
อันนี้มีแต่ขี้งัวบ้านเฮาเนาะค่ะ
เรา เอาขี้งัว
ขี้งัวบ้านเฮารองพื้น
เอาขี้งัวลง
เอาน้ำใส่ประมาณนี้
อ๋อ ค่ะ ประมาณใดคะครึ่งศอก
ประมาณนี้ ค่ะ
20 30เซนบ่ถึง
ประมาณนี้แหละ
20เซนเนาะ
จ้า
ประมาณ20เซน
บ้านนี้ก็เอาขี้งัวลงไปประมาณคู่หน่อยนึงเนาะ
ค่ะ
แล้วก็
เบิดบ่อนี่บ่คะ
จ้าบ่อเดียวนี่ประมาณนะก็เอา
อ๋อหว่านลงไป
จ้าแล้วก็กวนไปกวนมาแล้วก็ตักพวกเศษขยะพวกหยังออกให้หมด
ค่ะ
พวกไอ้เศษเฟืองเศษหยังหั้นนะที่มันลอยอยู่นะ
ค่ะแล้วจั่งเอาแหนแดงลง
จะเอาแหนแดงลง
แล้วโดนปานใดเขาจั่งขยายให้เราเห็นแบบเขียวๆงามๆน่ะค่ะ
2 อาทิตย์จ้ะ
2อาทิตย์แค่นั้น
2 อาทิตย์
แค่2 อาทิตย์ก็ขึ้นเต็มเลย
คือ2 อาทิตย์เราต้องเอาออก
ว้าว ต้องเอาออก
ให้เขาขยายใหม่
โอ้ต้องตักออกตักออกตักขายตักไปให้ไก่กิน
จ้ะ เวลาเขาขึ้นเขาสิขึ้นสั้นงามๆตัวแต่มันบ่มีแล้วเพราะเขาตักดู
อ๋อ อ๋อจ้ะ ก็ตักขายได้ก็แค่2อาทิตย์2สัปดาห์
จ้ะ
จ้ะ
ก็แบ่งขายได้ขายกิโลละ100
ขายกิโลละ100
อ๋อจ้ะจ้ะโอ้พี่น้อง เลี้ยงง่ายเนาะ
เลี้ยงง่ายอยู่
ใส่แต่ขี้งัวว่าซั่นมีแต่ขี้งัว
ก็เลี้ยงง่ายอยู่ค่ะ แต่ต้องใส่ใจด้วย
<laughs> ใช่
แม่นบ่คะ
เป็นบ่ใส่ใจปานใดมันก็เลยจั่งซี้ฝนจ้ะบางหัน
ค่ะน้ำที่เราเอาใส่เขานี่ก็น้ำประปาบ่คะหรือน้ำหยัง
จ้าน้ำธรรมดาเรานี่แหละแต่ว่าอยู่บ้านบ่ได้ใช้ประปาใช้น้ำ
บาดาล
บาดาล
อ๋อใส่น้ำบาดาลเนาะ
จ้า
จ้ะก็เอาน้ำบาดาลธรรมดานี่ แล้วก็ใส่ขี้งัวขี้งัวแห้งน่ะเนาะ
จ้า จ้าขี้งัวแห้งจ้าขี้ฝุ่นคอกปุ๋ยคอกเรานี่แหละจ้ะ
ฝุ่นนั่นล่ะแม่นบ่ อ๋อ แต่เราต้องคนแล้วก็เอาขยะออก
เอาเศษขยะเอาหยังออกให้หมด
อ๋อจ้ะนี่คือไก่ไข่จักโตคะทั้งเบิด
40จ้ะ
40ออกไข่แล้วบ่คะ
ไข่แล้วจ้ะ
โอ้ เนาะ
เพิ่งจะไข่
ออกไข่แล้ว40โต <laughs> หิวหิว
เห็นคนมา
อ๋อเฮ็ดหม้องนี้ไว้หม้องโล่ง
มองเที่ยวเดินย่างเล่นรับอากาศ
แล้วเพิ่นย่าง อ๋อจะเฮ็ดดีเด้พี่น้องคะนี่เบิ่งเด้อ เป็นอาคารโปร่งค่ะหม้องนี้
จ้า ห้องรับแขกห้องนั่งเล่น
<laughs> แล้ว จ้ะ แล้วก็เอา หม้องนี้เป็น คอกเพิ่นบัดนี้เนาะ
จ้าเป็นขอกเป็นหมองนอนเพิ่น
คอกมีหลังคามีหม้องนอน
หมองนอนหมองไข่
เฮ็ดดีคักเฮ็ดหม้องไว้ไข่นี่เด้โอ้ไข่หน่วยใหญ่
เนี่ย <laughs> หน่วยใหญ่
แสดงว่าอาหารดีเพิ่นกินแหนแดงบ่หือ
กินแหนแดงนี่แหละ
กินซุมื้อแม่นบ่คะ อ๋อให้กินซุมื้อ จ้ะให้มื้อละหลายบ่คะ40โตนี่ค่ะจักกิโล
ก็ประมาณ 2 กิโลเอามาลงหันให้เพิ่นตอนเที่ยงให้กินตอนเที่ยงจ้ะ
อ๋อให้มื้อละประมาณ2กิโล
อาหารว่าง
อาหารว่าง
อาหารว่างอาหารเสริม
<laughs> มีอาหารเสริม
จ้ะ
กับหัวอาหาร
จ้ะ
อ๋อจ้ะลูก
โอ้ยเพิ่นหิวแล้วเด้นี่
เกลือเพิ่นมื้อละจักเทื่อ2 เทื่อ
เช้าแลงจ้ะ
แล้วก็เสริมด้วย
สองเทื่อ ด้วยแหนแดงจ้ะ
แหนแดง อ๋อจ้ะดีหลาย ได้ขายเด้เนาะค่ะไข่
ไข่ก็ได้ขาย
หรือเอาไว้แค่กิน
เทื่อก็ขายให้พวกญาติๆลางเทื่อก็เฮ็ดกิน
ว่า
ตอนนี้เพิ่นบ่ทันได้ไข่
ไข่เต็มที่
เพิ่นใช่ค่ะเพิ่นเพิ่งจะไข่น้อยเดียวนี่เอามาวันที่4 กคนี่
อ๋อเพิ่งเอามาโอ้เพิ่นเขียนไว้อย่างดีเด้พี่น้องคะ
เพิ่งเอามาเอาไว้อย่างดี
ไก่พันธุ์ไฮบริด ค่ะเอามาวันที่4กรกฎาคม35ตัวตัวละ195บาท
จ้าบอกราคาพร้อม
<laughs> บอกราคาพร้อม
พอดีพี่สาวมาเพิ่มให้อีก5ตัวเพิ่นขี้คร้านเลี้ยง
อ๋อเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นเอากลับมาให้
บ่ว่าเพิ่นของเพิ่นมีอยู่แล้วเพิ่นว่าคร้านเลี้ยงเพิ่นว่าบ่มีหัวอาหารแพงเพิ่นว่าเพิ่นก็เลยมาโยนให้ 5ตัวเพิ่นก็เลยอยู่นำกันไปเลย
อ๋อ อ๋อ ก็เลยเป็น 40 เลย
จ้าก็เลยเป็น 40
จ้ะ ก็เริ่มไข่
เริ่มไข่แน่แล้วมื้อละ 4-5หน่วยมื้อละ2-3หน่วยค่ะ
จ้ะ อ๋อค่ะเพิ่งซื้อมาน่ะเนาะ
จ้า
จ้ะ เลี้ยงไก่ไข่ไปนำเกษตรผสมผสาน อ้อมบ้านนะคะ
อ้อมบ้าน
มีอิหยังคะนี่
แกบดำจ้ะไม่แน่แล้วก็ใส่ข่าแน่
ค่ะมีแกบดำ
จ้า
ใส่ข่า เพาะพันธุ์ต้นไม้
จ้า
ใส่ข่าว่าซั่นเดี๋ยวเรายับไปคุยกันเรื่องข่าอีกจักหน่อยหนึ่งนะ
จ้า
เกษตรอ้อมบ้านพี่น้องนี่
เกษตรอ้อมบ้าน
มีฮอด ใบบักกูด วัชยาเนาะค่ะเนาะ มี มีชะอมชะอม กำลังบุกป่าข่าอยู่เด้อพี่น้องเด้อกำลังตัดข่าขุดข่าไปให้ถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งนำนี่นะคะ
มีสวนสมุนไพรนำนะจ้ะ
ฮะ สวนสมุนไพรนำใส่เบิ่ง <laughs> จ้ะ
สวนสมุนไพร น้ำมันต์น้ำบางต้นนี่ยังเนี่ยบางเทื่อข่อยก็
อันนี้อีหยัง
อันนี้กระชายขาวจ้ะ
อ๋อกระชายขาวตามเทรน
<laughs> ตามเทรนตามกระแสเขาน่ะ
<laughs> ตามกระแส กระชายขาว
ปลูกใหม่มันก็เอาลงใหม่มันก็เลยบ่ทันงาม
อ๋อค่ะกระชายขาวเนาะค่ะเนาะ
กระชายขาวจ้ะ
ค่ะต้นหยังคะนี่
คนบ้านอยู่บ้านมัน
อันนี้ต้นหมากไฟจ้ะ
โอ้มีบักไฟนำ
หมากไฟเขากำเขาเอิ่น
แบบไหนคะบักไฟเขากำ
ข้างในจะเป็นสีม่วงค่ะเนื้อเป็นสีม่วง
เม็ดมันสีม่วงข้างในเนื้อในมันเป็นสีม่วง
อ๋อบ่คะ จ้ะบ่ทันเคยกินอยู่
บ่ทันเคยคือกัน
<laughs> เคยกินแต่บักไฟธรรมดาเฮาเดี๋ยวแล้วนี่อีหยังคะนี่ดอกม่วงๆนี่ค่ะ
มะเขือบ่ามันสูนได้บ่
โอ้
คะ
สุนได้
มะเขือบ่ามันสูนได้บ่
มะเขือบ้านนี่
ใส่กล่องเพิ่นแน่ดอก
เอามาเฮ็ดหยังคะ
เขาเอิ้นว่าไอ้ ดอกลำโพงทั้งภาคใต้เขาเอิ้นดอกลำโพง
ค่ะเขาเอามาเฮ็ดหยังคะ
เขาก็ประดับให้สวยงามจ้ะ
อ๋อบ่ได้กิน
บ่จ้ะบ่กินกินบ่ได้
<laughs> ว่ามันกินอ๋อนี่ปลูกเพื่อความสวยงามเว้าถึงข่าในจักหน่อยหนึ่งค่ะบางหันนี่ที่ว่าข่าเกษตรแดงใหญ่
ประดับสวยงาม
ปลูกที่แรกเฮ็ดจั่งใดคะเคล็ดลับสวนนี่เคล็ดลับสวนนี่ ปลูกที่แรกเริ่มต้นปลูกเฮ็ดจั่งใดแหน่ขุดหลุมปลูก
กะขุดหลุมปลูกเลยเด้อค่ะบ่มีหยัง
บ่ได้รองก้นหลุมบ่คะ
บ่จ้ะ
บ่ได้รองก้นหลุม
จ้ะ
ค่ะปลูกลงไป
ปลูกลงไป
ให้น้ำจั่งใดคะ
ก็น้ำนี่น้องเขาเฮ็ดสปริงเกอร์เฮ็ดน้ำหยดตอนนั้นเฮ็ดน้ำหยดไว้
ค่ะค่ะ ค่ะ
เขาจะให้อาทิตย์ละเทื่อ
อาทิตย์ละเทื่อ
พอมันอันนี้มันดินแห้งแน่เขาก็เพิ่มให้มันจังซี่
อ๋อ ค่ะแล้วอัน ใส่ปุ๋ยใส่หยังเขาจั่งใดคะ
ใส่ปุ๋ยก็ใส่ขี้งัว
แต่ขี้งัวค่ะเป็น
ขี้งัว
ใส่แต่ขี้งัวอย่างเดียว
ปุ๋ยหมักอินทรีย์ค่ะ
ใส่แต่ขี้งัว
แม่นเป็นปุ๋ยหมักอินทรีย์อันนี้เขาสิบ่มักเคมีเลย
แม่นบ่คะ
จ้ะ
อ๋อ บ่ได้ใส่แบบอันสูตร15อิหยังคือเขาเจ้าว่า
บ่จ้ะ
บ่จ้ะ
บ่แล้วใส่หยังอีกคะ
เพราะว่า
ก็มีขี้งัวกับแกบดำ
ขี้งัวเฮาหมักอยู่แล้วเฮาเฮ็ดปุ๋ยหมักอินทรีย์อยู่แล้วเพราะเฮาสิใส่ขี้งัวแหน่ขี้ไก่แหน่ EM แหน่
ค่ะ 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 ค่ะ
กับสารพอดอเพิ่มพอดอสารพอดอหนึ่ง
อ๋อค่ะเน้นอินทรีย์เนาะ
มันสิเป็นสูตรหมักปุ๋ยย่อยสลายจ้ะ
เน้นอินทรีย์
จ้ะ
นี่แหละหมอดินเขา
นี่หมอดิน
เขาทางนี้จะเขาไปขายของอำเภอประจำค่ะไปโครงการของอินทรีย์
เพราะว่า
อ๋อ ค่ะ
เพื่อก็มาเอาคาน้ำเอื่อยไปกับแหแดงน้ำเพิ่นไปขายให้นะ
ปุ๋ยไอ้ ก็ไปเอาน้ำเพิ่นนี่ล่ะมาใส่ปุ๋ยน่ะ
อ๋อจ้ะๆๆๆ
เพิ่นมักไปแล้วก็ไปเอาน้ำเพิ่นมาใส่
จ้ะ
อ๋อจ้ะๆนี่ๆสวนอินทรีย์พี่น้องเอ๋ยก็เลย
สวนอินทรีย์
จ้ะ
ได้ค่างามเลยเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ
เห็นบ่
อยู่ข้างล่างกับอยู่สวนลุมกับเป็นอินทรีย์เบิดของเอื้อยก็เลยมาบอกเพิ่นว่าต้องเฮ็ดอินทรีย์นำกันเพราะว่าไปเอาไปขายในโครงการเพิ่นนะคะ
นี่ <chuckles> ค่ะ จ้ะ สิแบ่งอยู่10 กอแม่นบ่คะ
โครงการ
อันบ่ทันได้แบ่งค่ะตอนนี้
<laughs>
เดี๋ยวมื้อหน้าลงไปเบิ่งสวนน้อง
เอาไว้ก่อนค่ะ
บ่แม่น
สวนเพิ่นนี่เป็นตะเบิ่งคือกัน
แม่นบ่บ่แม่นสิแบ่งอยู่ 10กอบ่อยู่หั้น
เอาไว้ก่อนค่ะ
<laughs>
สิลงไปอีกได้หลายอยู่เพราะว่าเขาไปสายอำเภอนี่อยู่ในหันสิแบบว่าเพิ่นสิเสนอพันธุ์ข่าขายให้ในสายในกลุ่มอำเภอนะ
อ๋อ อ๋อ จ้ะๆๆ
จะเป็นตัวแทนของตำบลเลยว่าสวนข่านาโพเลย
อ๋อ จ้ะๆๆงามหลายพี่น้อง
ถ้าขายออกไปเบิดเดี๋ยวอ้ายอำเภอมาบ่เห็นเพิ่นจะ
บ่เห็นสวนแม่นบ่บ่เห็นค่าสวนโอเค
<laughs> อยู่ไสข่าเพิ่นเสีย
นะ จ้ะ ค่ะ นี่ก็เป็นเกษตรหลังบ้านเล็กๆน้อยๆพี่น้องค่ะ แต่ว่าได้เงินเด้อค่ะ ตอนนี้ได้เงินนำข่าได้เงินนำบอนสีนะ
<laughs>
<laughs> ขออภัยนำแหน่ว่าซั่น
เอาพุ่นไล่ก็ไฟไปพุ่นก็ได้พุ่นก็ไฟนะ
มี ไผ่เดี๋ยวนะสิพาพี่น้องไปเบิ่งนี่ต้นหยังคะต้นนี้ ต้นหยังเอื้อยนี่
อันนั้นต้นลำไยจ้ะ
นี่ต้นลำไยเนาะเพิ่นก็ปลูกไปหลายอย่างพี่น้อง
ผสมผสาน
มีกล้วย
น้ำว้ากับกล้วยตีบบ่เขาเอิ้นบ้านเฮากล้วยตีบใหญ่เนาะ
จ้ะ มีกล้วยน้ำว้า มีกล้วยตีบนะคะ
สมัยแม่เพิ่นเด้อนี่สมบัติแม่เพิ่น
บักเขียบ ไผ่หยังคะที่ลงค่ะ
ไผ่เขาเอิ้นไผ่สะดิ่ง3ฤดูจ้ะ
ไผ่สะดิ่ง3ฤดู
จ้ะเขาว่าออกนอตลอด
อ๋อ อ๋อจ้ะๆๆ
แต่ว่าเพิ่งจะลงในบ่ทันถึงปีจ้ะ
ค่ะ
ลงใน 3-4 เดือน
ไผ่สะดิ่ง3ฤดู
นี่มีทุเรียนนำนะจ้ะ
มีทุเรียนนำ <laughs> มีซุอย่าง
<laughs> ทุเรียนก็มีจ้ะจักสิรอดบ่รอด
จ้ะมีทุเรียนนำอ๋อ
อันนี้ก็ปลูกได้ บ่ทันพอปีดอกแต่เกือบปีแล้วล่ะ
จ้ะ จ้ะ
จักสิรอดบ่รอด
หลากหลายพี่น้องคะ
หลากหลายมาเบิ่ง
ไหนๆก็มา
ต้นสตอบัดนี้สตอก็มีจ้ะ
สตอก็มี
อีกก้อนนึงก็ถือก้อนนึง
ไส
ตัวนี้ก็แก่อยู่ได้ได้อยู่ได้นี่
ได้
ได้อยู่
นี่สตอจ้ะ
เพิ่น
ตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ตัว
โอ้ยสตอได้3ยอดแล้วตัวนี้
ได้3หน่อแล้ว
3ยอดแล้ว
อันปลูกโดนปานใดล่ะคะนี่
บ่ถึงปีคือกันจ้ะ
บ่ถึงปีก็ตามที่มาอยู่นี่ล่ะเนาะ
จ้ะน้องเพิ่นปลูกไว้พุ่นนายสง่าปลูก
ที่มา จ้ะ ค่ะ
จ้ะ
พี่น้องคะนี่ก็คือสวนเกษตรผสมผสานหลังบ้านแล้วเพิ่นมีข่าพอดีสาวน้ำยืนมาขอแบ่งข่านะคะก็เลยขอให้เอื้อยเพิ่นพาชมสวนหลังบ้านไปนำเนาะ
<laughs> ชมสวนหลังบ้านจ้ะ
ค่ะมื้อนี้ขอบคุณหลายๆค่ะจักเอิ้นเอื้อยจักเอิ้นแม่ <laughs> เพิ่นก็ส่ำอายุเท่าใดขอโทษนะคะ
จ้ะ เอิ้น <laughs> จังได๋ก็เอิ้นได้ อายุ
จ้ะ
56จ้ะ
นานเนาะก็สิส่ำเอื้อยนี่ล่ะแต่ว่าเพิ่นชื่อแม่ต๋อย
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะคะเอื้อยมื้อนี้ขอบคุณค่ะ
จ้า จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะที่ติดตามเบิ่งเอานี่ค่ะพี่น้องม้างป่าข่าอยู่ดีมีแฮงฮักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
จ้า